สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายสิต้มซุปเนาะค่ะ ต้มซุปมันฝรั่งใส่ไก่ค่ะ หอมใหญ่แครอทเนาะค่ะ ค่ะเดี๋ยวยายจะลงมือต้มเลยเนาะค่ะ ยายก็สิใส่รากผักชีกับกระเทียมลงไปก่อนเนาะค่ะ ตามด้วยแครอทนิดหน่อยค่ะ ขออนุญาตใส่มือเด้อค่ะ อันนี้ไก่ยายหมักพริกไทยไว้เนาะค่ะ ยายหั่นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าค่ะ รอให้เดือดเนาะค่ะ ยายก็สิใส่มันฝรั่งลงไปเลยเนาะค่ะ รอให้เดือดสักพักเนาะค่ะ ยายปิดฝาไว้แป๊บหนึ่งเนาะค่ะ รอให้เพิ่นเดือด โอ้ เสียงดังเลยค่ะ รอให้เดือดแป๊บหนึ่งเนาะค่ะ ยายก็ตั้งกล้องบ่ค่อยตรง เดือดยายก็สิช้อนฟองออก ค่ะ ก็เริ่มเดือดแล้วเนาะ ยายก็สิช้อนฟองออกจักหน่อยค่ะ ยายก็สิใส่มะเขือเทศลงไปเนาะค่ะ มื้อนี้ยายใส่มะเขือเทศลูกเล็กค่ะ ยายก็ว่ายายเร่งไฟสุดแล้วเด้ค่ะ <laughs> ยายสิปรุงเครื่องเนาะค่ะ เครื่องยายก็มีเกลือนิดหน่อยเนาะค่ะ ซีอิ๊วเนาะค่ะ ประมาณนี้เนาะค่ะ บ่ให้เค็มเนาะค่ะ ไก่ยายก็หมัก พริกไทยค่ะ หอมๆค่ะ ทำแบบ ง่ายๆค่ะบ่ครบสูตรดอกเนาะค่ะ มักกินหยังก็ใส่ ลงไป ยายสิซีมเนาะค่ะ โอ้ไฟอยู่ทางพู้นยายตั้งหม้อบ่ตรง ยายสิซีม โอ้พอดีค่ะ หอมพริกไทยค่ะ ยายก็สิใส่มันฝรั่งลงไปค่ะ หอมพริกไทยนำเลยค่ะ พริกไทยรากผักชีกระเทียมเนาะค่ะ กระเทียมเป็นหัวเลยค่ะ นี่ค่ะ ต้มซุปอกไก่เนาะค่ะยายเอาส่วนอก มาต้มเพราะว่า คุณหมอแนะนำให้กินช่วงอกเนาะค่ะ เพราะว่าไขมันก็เริ่มอาละวาดแล้วค่ะ พอน้ำกำลังเดือดเราใส่หยังลงไปเพิ่นก็สิเซาเดือดทันทีเลย <laughs> รสชาติดีแล้วค่ะ เกือบเค็มเนาะค่ะยายสิบ่ใส่ผงนัวเด้อค่ะ นี่ค่ะความหวานก็สิได้จากนี่แหละค่ะ หอมหัวใหญ่ แครอท แล้วก็มะเขือเทศนี่แหละจ้ะ รอให้เดือดจักพักเนาะค่ะ เป็นอันว่ากินได้เลยค่ะ สดร้อนๆค่ะ เกือบเค็มเนาะค่ะ ยายจะกินจืดๆ เดือดได้ที่แล้วเนาะค่ะ ค่ะมันก็สุกแล้วค่ะ ไก่ก็สุกค่ะ ค่ะ มะเขือเทศก็เริ่มสิแตกแล้วเนาะค่ะก็สิความหวานก็สิออกค่ะ ยายสิลดไฟจักหน่อยค่ะ ลดไฟลงจักหน่อยเนาะค่ะ มีฟองเล็กน้อย ค่ะ ยายก็สิโรยด้วยใบตังโอเนาะค่ะ หรือผักขึ้นฉ่ายนะคะ อันคันยายไปซื้อร้านขายผักทางเหนือเพิ่นก็ว่าใบตังโอค่ะ คันไปซื้อกับคนภาคกลางเพิ่นก็ว่าผักขึ้นฉ่ายเพิ่นนะค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ ต้มซุปอกไก่น้ำมันฝรั่งเนาะค่ะ ยายก็ขอขอบคุณทุกท่าน ทุกกำลังแรงใจที่มาชมคลิปให้ยายเด้อค่ะ ทำอาหารการกินแบบง่ายๆ บ้านๆ สว เนาะค่ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ สวัสดีค่ะ